สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคย คลิปวันนี้จะมาทำการแกะกล่องนะคะ ก็เป็นต่างหูจาก CHANEL นั่นเองนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง ชิ้น สอง ชิ้นนี้ก็เป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันชิ้นแรกนะคะ ที่จะมาแกะชิ้นนี้ก็ค่อนข้างอ่าเป็นชิ้นใหญ่นะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ว่าด้วยที่ว่าตัวเองชอบก็เลย ได้ตัดสินใจซื้อ คู่นี้มานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เปิดออกมานะคะ ว้าวอู้เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เป็นคู่นี้นะคะ ก็เป็นเมทัลนะคะ ตัวนี้เขาก็มีความเป็น ไลท์โก แล้วก็ ขออภัยนะคะ เสียงโทรศัพท์ แล้วก็ตัวหนังสีดำนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นหนังนะคะ เนี่ยที่เห็นสีดำเนี่ยคือหนัง แล้วก็จะมีตัวซีซีเดี๋ยวขออนุญาตวาง อันนึงลงก่อนนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ สีดำตรงด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นหนัง แล้วก็มี ซี ซี โลโก้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโลหะ ซึ่งเป็นโลหะสี light gold นะคะ light มากเลย อ่าก็จะมีสีดำนะคะ metal สีดำด้วยตรงนี้นะคะ เนี่ย นี่เป็นด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ คือสวยมาก น้ำหนักเบานะคะ จริงๆดูเหมือนหนักเนี่ยไม่หนักเลยนะคะ เขามีความเบามากนะคะ ตอนแรกคิดว่าถ้าหนักเนี่ยคงไม่เอา ก็เลยขอเขาว่าลองดูซิว่าหมายถึงว่าถือดูนะคะ ก็คืออุ้ยเบานะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เป็น ทเวนตี้ เอส Collection นะคะ เนี่ย สวยงาม คือ detail เขาแบบ คือเลิศนะคะ เขาก็จะมีรุ่นนี้มีสีแดงด้วย เนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเสียบแบบนี้ นี่นะคะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าอยู่บนหูแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แป๊บนึงนะ นี่นะคะ นี่คือหนึ่งข้างหนึ่งคือค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ตัว ซี ซี เขาเนี่ย แบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดกันถึงเรื่องราคาทีหลังนะคะแป๊บนึง ได้แล้วนะคะ นี่เป็นอีกคู่หนึ่ง นะคะ คือสวยมาก สวยจริงๆนะคะ เป็น ซี ซี ขนาดใหญ่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะขยับไปใกล้ๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันชัดๆนะคะ เนี่ย คือน้ำหนักเขาแบบ กำลังดีนะคะ ไม่ได้แบบหนักเวอร์อะไรนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่สบายนะคะ งานกลางคืนนะคะก็ได้นะคะ ออกเที่ยวกลางวันนะคะ ออกไปช้อปปิ้งแบบนี้นะคะ หนึ่งคู่ผ่านไปนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ แปดร้อยห้าสิบ ปอนด์นะคะ คู่นี้ขออนุญาตปิดเสียงโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ ราคาผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกคู่แล้วกันนะคะ คู่นี้นะคะ นี่ ชิ้นเล็กนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะคะ เขาก็จะมี care book มาให้ ขออนุญาตวางกล่องแป๊บนึงนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ก็จะเป็นตัว ซี ซี นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นคลาสสิก สีที่เห็นนี้นะคะ เป็นสี very light gold นะคะ คือ มันแบบ สีทองอ่อนมาก ถ้ามองมันเหมือนเป็นสีเงินเลยนะคะ เนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ ซี ซี Metal ทำจาก Metal นะคะ นี่ คือมีความสวยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้ก่อนนะคะ ดูกันใกล้ๆ เนี่ย นี่เป็นด้านหน้า แบบนี้นะคะ ส่วน ด้าน ตรงนี้เขา ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ เนี่ย สบายๆสวยๆนะคะ แต่แบบคือสวย สวยมากนะคะ สวยจริงๆ นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น สิบเก้า Collection ราคานะคะอยู่ที่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะจำไม่ได้ว่าซื้อเท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์นะคะ ก็ราคาถือว่าโอเคนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวนี้แล้วนะคะ แปดร้อยห้าสิบ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว โอเคค่ะ นี่ก็เป็นวิดีโอนะคะ แกะกล่องต่างหู Chanel นะคะ ได้มาบ่อยเหลือเกิน เพราะอย่างที่บอกบ้าคลั่งต่างหูของ Chanel มากนะคะ เวลาใส่แล้วก็รู้สึกว่าเขาให้ลุคที่ดูดีดูหรู อ่าเป็นอะไรที่ใส่แล้วแบบ รู้สึกดีต่อตัวเองอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆหวังว่าคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย